สวัสดีครับ คราวนี้เราจะมาเฉลยข้อที่เหลือกันก็คือข้อ 9 ข้อ 10 แล้วก็ข้อที่ 11 ไม่พูดพร่ำทำเพลงข้อที่ 9 กันเลย ข้อที่ 9 เขาบอกว่าบริษัทแห่งหนึ่งมีพนักงาน 80 คน พบว่า 18 คนมีรถยนต์ พนักงาน 23 คนมีบ้านเป็นของตัวเอง และพนักงาน 9 คนมีบ้านและรถเป็นของตัวเอง จงหาข้อที่ 9.1 เขาบอกว่าพนักงานที่มีทั้งรถหรือบ้าน ข้อที่ 2 จงหาจำนวนพนักงานที่ไม่มีทั้งรถยนต์หรือบ้านเป็นของตัวเอง เริ่มต้นข้อนี้สิ่งที่โจทย์พูดถึงพนักงานที่มีรถกับมีบ้านเป็นของตัวเอง ฉะนั้นรูปที่เราจะวาด ก็จะเป็น 2 รูปด้วยกัน คือแทนเซตที่มีรถกับมีบ้าน มีรถ มีบ้าน อยู่ภายใต้เอกภพสัมพัทธ์เดียวกันเหมือนเดิม โอเคไหม จากนั้นสิ่งที่โจทย์บอกอะไรบ้าง มีพนักงาน 9 คนที่มีบ้านและรถเป็นของตัวเอง แสดงว่าส่วนนี้ 9 คน ถูกไหม เราบอกแล้วว่าเราเริ่มหาจากตรงกลางก่อน คราวนี้เราเริ่มเชี่ยวชาญแล้ว มีพนักงาน 23 คนมีบ้านเป็นของตัวเอง 23 คนมีบ้านเป็นของตัวเอง สองช่องนี้รวมกันจะต้องได้ 23 แต่ช่องนี้ไปแล้ว 9 จะเหลือเท่าไหร่ 23 ลบ 9 เหลือ 10 เท่าไหร่ครับ 14 คน และจากประโยคนี้มี18 คนที่มีรถยนต์ แสดงว่า 2 ช่องนี้รวมกันจะต้องได้ 18 ช่องนี้ไปแล้ว 9 จะเหลือช่องนี้อีกแค่ 9 คน ถูกต้องครับ 9 คน และสุดท้ายเขาบอกว่ามีอยู่สอบถามพนักงาน 80 คน แสดงว่าทั้งหมดรวมกันจะต้องได้ 80 แสดงว่าส่วนที่เรายังหาไม่ได้คือส่วนที่อยู่ด้านนอก ด้านในเนี่ยรวมกันได้ 14 บวก 18 32 ลบกับ 80 ทั้งหมดก็จะเหลือคนที่ไม่มีทั้งบ้านไม่มีบ้านหรือไม่มีรถเนี่ยมีอยู่ 48 คน คราวนี้แทนค่าทุกส่วนแล้ว ข้อนี้เราสามารถที่จะแทนค่าตัวเลขลงไปในแผนภาพเวนออยเลอร์ได้สบายๆเลย เริ่มต้นข้อแรกเขาบอกว่าจำนวนพนักงานที่มีรถหรือบ้านเป็นของตัวเอง รถหรือบ้าน รถก็ได้ หรือบ้านก็ได้ หรือทั้งสองอย่างก็ได้ ฉะนั้นข้อที่ 1 สิ่งที่โจทย์ถามคือ ส่วนนี้แรงเงาสีชมพูด้านใน เมื่อกี้เราเพิ่งบอกไปมีเท่าไหร่นะ 30 2 คนก็ตอบได้เลย32 คน ถัดมาเขาถามต่อว่าข้อที่ 9.2 เขาถามว่าจำนวนพนักงานที่ไม่มีทั้งรถยนต์หรือไม่มีบ้านไม่มีรถยนต์หรือไม่มีบ้านก็คือด้านนอกด้านนอกก็มีเท่าไหร่คิดไปแล้วมี48 คนก็ตอบ48 คนได้เลยแค่นี้เองสำหรับข้อที่9มีแค่นี้จบแล้วเห็นปะมันค่อนข้างง่ายขึ้นเพราะว่าเนื้อหาเนี่ย โจทย์ก็บอกแล้วอย่างที่บอกไปแล้วโจทย์มันจะซ้ำๆกับคล้ายๆกับของเดิมเห็นปะ พอเราทำบ่อยๆเราก็จะคุ้นชินถัดมาข้อที่10ข้อที่10เขาบอกว่านักศึกษาสาขา1มี 1,000 คนมีนักเรียน ภาษาอังกฤษ มีนักศึกษาเรียนภาษาอังกฤษ800 คนเรียนคณิตศาสตร์400 คนเลือกเรียนทั้ง2วิชาเนี่ย280 คนอยากทราบว่ามีนักเรียนที่เรียนวิชาเพียงวิชาเดียวเนี่ยกี่คน ข้อนี้ เรียนอังกฤษเรียนคณิตเรียนทั้ง2วิชาเห็นไหมโจทย์บอกมาหมดอยู่แล้วฉะนั้นวาดไปได้เลย อังกฤษคณิต เรียน อังกฤษ เรียน คณิตเห็นไหมอยู่ภายใต้ เอกภพสัมพัทธ์เดียวกันเหมือนเดิม เขาบอกว่าเรียนทั้ง2วิชา280คนแสดงว่า280คน ถัดมา คณิตศาสตร์400คนแสดงว่า400ลบกับ280ก็จะเหลือ120แสดงว่าช่องนี้ก็เป็น120คน และเช่นเดียวกันโจทย์บอกว่าภาษาอังกฤษมีคนเรียนอยู่800คน800ลบ280ก็จะเหลือ520คน500ช่องนี้ก็จะเป็น520คนถูกไหม เรียนทั้ง2อย่าง280คนเรียนเลข รวมแล้วต้องได้400คนช่องนี้ไปแล้ว280ก็จะเหลือช่องนี้อีก120เรียนภาษาอังกฤษเขาบอกว่ามีทั้งหมด800คนแต่ช่องนี้ไปแล้ว280จะเหลือช่องนี้ก็อีกแค่520ทั้งหมดเนี่ยเขาสอบถามคนทั้งหมด 1,000 คนแสดงว่าทั้งหมดรวมกันทุกช่องรวมกันจะต้องได้ 1,000 ช่องนี้520ช่องนี้280ช่องนี้120จะเหลือข้างนอกเท่าไหร่ ก็ ทดเลขเหมือนเดิม 1,000 ลบด้วย520ลบด้วย280ลบด้วย120จะเหลือคนที่ไม่ได้เรียนเลขหรือไม่ได้เรียนอังกฤษเนี่ยอยู่80คน ถูกไหมคราวนี้เราสามารถตอบคำถามได้แล้วเขาถามว่ามีนักศึกษาที่เรียนเพียงวิชาเดียวกี่คนดังนั้น มี นักศึกษา ที่เรียน เพียง วิชาเดียว คือส่วนไหนบ้าง นี่ไง อังกฤษอย่างเดียว หรือ เลขอย่างเดียว ก็คือ 520 บวกกับ 120 ก็เป็น 520 บวก 120 เท่ากับ 640 คน จบแล้วสำหรับข้อที่ 10 เห็นปะแค่นี้เอง ง่ายๆ มากๆ ถัดมาข้อที่ 11 ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายเขาบอกว่าในการสำรวจความชื่นชอบของนักร้อง พบว่ามีนักร้องที่ได้รับความนิยมในหมู่สุภาพสตรีสูงสุด 3 คนคือออฟ ป๊อป แล้วก็ว่าน พบว่ามีผู้ที่ชื่นชอบป๊อปเนี่ย จำนวน 113 คน มีผู้ที่ชื่นชอบออฟเนี่ยจำนวน 180 คน เดี๋ยวไฮไลท์ไปเรื่อยๆเลย ชอบป๊อป 113 คน ชอบออฟ 180 คน ชื่นชอบว่าน 190 คน ชอบป๊อปและออฟ 45 คน ชอบป๊อปและว่าน 25 คน ชอบออฟและว่าน 20 คน ชอบทั้ง 3 15 คน โจทย์อยากรู้ว่าแล้วก็โจทย์บอกต่อว่าผู้ที่ ไม่ชอบทั้ง 3 คนอยู่ 72 คน เขาอยากรู้ว่าคนที่ เขาสอบถามเนี่ยมีกี่คน หรือว่าเขาอยากรู้ว่า universe หรือเอกภพสัมพัทธ์ในข้อนี้มีทั้งหมดกี่คน แค่นั้นเอง แต่สังเกตดีๆโจทย์บอกมาหมดแล้ว ซ้ำกันทั้ง 3 ซ้ำกัน 2 อย่าง ซ้ำกันไม่ซ้ำกันเลย หรือว่าทั้งหมดเลย โจทย์บอกมาหมดแล้ว ฉะนั้นเราก็แค่วาดรูปครับ ข้อนี้ วาดรูปได้เลย เป็น off ป๊อป ว่าน อยู่ภายใต้ เอกภพสัมพัทธ์เดียวกัน เริ่มต้นที่อย่างแรกเลยคือเขาบอกว่า มีผู้ที่ไม่ชอบทั้ง 3 อยู่ 72 คน แสดงว่าด้านนอกมี 72 คนแน่นอนอยู่แล้ว ถัดมาชื่นชอบทั้ง 3 คนจำนวน 15 คน ทั้ง 3 15 คน ชอบออฟและว่าน 20 คน ออฟและว่าน 20 คน ตรงนี้ไป 15 แล้ว ตรงนี้ก็จะเหลือ 5 คน ชอบป๊อปและว่าน 25 คน ป๊อปว่าน 25 คน ชอบป๊อปและว่าน 25 คน ถูกไหม ตรงนี้ไปแล้ว 15 ตรงนี้ก็จะเหลือ 10 คน ถัดมา <coughs> ชอบป๊อปและออฟ 45 คน ป๊อปและออฟ คือ 2 ช่องนี้ 45 คน แต่ช่องนี้ไปแล้ว 15 คน จะเหลือช่องนี้อีก 30 คน ถัดมา ชอบว่าน 190 คน ชอบว่านทั้งหมดเนี่ยรวมกันจะต้องได้ 190 แต่ตรงนี้ไปแล้ว 10 ไปแล้ว 15 ไปแล้วอีก 5 ฉะนั้นหักลบกันจาก 190 ลบ 15 ลบ 5 ลบ 10 จะเหลือคนที่ชอบว่านอย่างเดียว 160 คน เห็นไหมลบเลขธรรมดาเลย ถัดมาเขาบอกว่า คนที่ชอบออฟเนี่ยมี180 คน ทั้งหมดนี้รวมกันจะต้องได้ 180 ช่องนี้ไปแล้ว 30 ไปแล้ว 15 ไปแล้ว 5 จะเหลือเท่าไหร่ ช่องที่ชอบออฟอย่างเดียว 180 ลบ 30 ลบ 15 ลบ 5 ได้ 130 คน และสุดท้ายเขาบอกว่าชอบป๊อปเนี่ย 113 คน ทั้งหมดนี้รวมกันจะต้องได้ 113 แต่ช่องนี้ไปแล้ว 30 ช่องนี้ไปแล้ว 15 ช่องนี้ไปแล้ว 10 จะเหลือช่องที่ชอบป๊อปอย่างเดียวมีกี่คนก็คือ 113 ลบ 30 ลบ 15 ลบ 10 เหลือ 58 คน โอเคไหม ฉะนั้นข้อนี้ครับเขาบอกว่าเขาอยากรู้ว่าคราวนี้เรารู้ทุกช่องแล้ว แต่สิ่งที่โจทย์ถามโจทย์อยากรู้คืออยากทราบว่าจำนวนผู้ที่เข้าร่วมการทดสอบครั้งนี้การสำรวจครั้งนี้มีกี่คน ดังนั้น ผู้ ที่เข้า ร่วม การ สำรวจ มี เท่าไหร่ เอาแต่ละช่องมาบวกกันแค่นั้นเองก็จะเป็นไม่ชอบใครเลย 72 คน ชอบออฟอย่างเดียว 330 ชอบป๊อปอย่างเดียวบวก 53 บวก 160 ชอบว่านอย่างเดียว บวกอีก 30 ชอบ ป๊อปและออฟ บวกอีก 5 ชอบออฟและว่าน บวกอีก 10 ชอบ ว่านและป๊อป แล้วก็บวกชอบทั้ง 3 อีก 15 คน ซึ่งรวมแล้วข้อนี้ 72 บวก 130 บวก 53 บวก 160 บวก 30 บวก 5 บวก 10 บวก 15 รวมกันแล้วได้ 475 คนแค่นั้นเอง เห็นไหม ไม่ได้ยากเลยสำหรับเนื้อหาในส่วนของ <coughs> โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเกี่ยวกับจำนวนสมาชิกในเซต เห็นไหม ลักษณะของคำถามลักษณะของโจทย์มันก็จะมีประมาณนี้ เห็นปะไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานหรือไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นข้อสอบอะไรก็จะอยู่ประมาณนี้ อาจจะมีเพิ่มเติมขึ้นมานิดหน่อยก็จะเป็นเรื่องของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่อาจจะเพิ่มเข้ามา เห็นไหมแต่พื้นฐานเบื้องต้นก็ มีเท่านี้ตัวสำหรับตัวอย่างโจทย์ เนื้อหาก็มีแค่นี้ครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สงสัยอะไรก็สอบถามได้เช่นเคย เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ